ความไม่รู้ของเรานี่แหละ เราจึงดำเนินชีวิตผิดพลาด ตลอดเวลาที่ผ่านมาเพราะใจหลุดจากตำแหน่งของผู้รู้คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จนกระทั่งมีการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละท่านตั้งสละชีวิตจนพบตำแหน่งนี้ ด้วยบารมีธรรมถึงสามสิบทัศเต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้วจึงพบตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ของเล็กๆน้อยๆไม่ใช่เรื่องเล็กเลยในการที่เราได้รู้จักฐานที่เจ็ดตรงนี้ต้องถือว่าเป็นบุญของเราทีเดียวที่ได้เกิดมาในยุคนี้มาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายพระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารสละชีวิตค้นพบสิ่งนี้กลับคืนมาใหม่และนำมาถ่ายทอดจนกระทั่งถึงเรานี่แหละ